สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เรามาคุยกันด้วยเรื่องราวของตัวตายตัวแทนนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำคำนี้มาค่อนข้างบ่อยทีเดียว ตัวตายตัวแทนเนี่ยก็หมายความว่าสถานที่ใดก็ตามนะครับ ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วมีผู้เสียชีวิต ซ้ำแล้วซ้ำเล่าบริเวณนั้น เขามีความเชื่อกันว่า ผีวิญญาณที่อยู่ตรงนั้น มาเอาวิญญาณของคนที่ขับรถผ่าน เราอย่ามองเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องเหลวไหล เป็นเรื่องจริง ผมจะย้อนไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์เนี่ย แต่ก่อนนะครับ เขาจะจัดกันวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าจะเชื่อกันว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ทรงได้รับชัยชนะจากการกระทำสงครามยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชา ณ สถานที่แห่งนั้นคือ ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ทุกปีนะฮะ จะมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากงานดอนเจดีย์เนี่ย ปีหนึ่งนะครับสามศพสามศพตลอด เท่ากับว่าเท่ากับมันเหมือนเป็นความเชื่อว่าเป็นการไปเส้นเส้นสวงดวงวิญญาณที่ทหารเนี่ยเขาต้องการจะไปนะฮะ ทหารบริเวณนั้นนะมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลย เป็นเป็นพันเป็นหมื่นคนใช่ไหมครับเขาก็เอาไปทีละสามคนสามคนก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากนะฮะเป็นส่วนน้อยมากเลย แต่นี้เมื่อตอนที่ผมเป็นเด็กอยู่สุพรรณเนี่ย งานดอนที่ผมกลัวมากๆเลย ในขณะที่เพื่อนฝูงไปเที่ยวเนี่ย ผมคนหนึ่งนะครับไม่ไปผมกลัวตายนะครับ คุณแม่ผมเนี่ยรู้จักกับเอ่ออาต่ออาต่อที่เป็นผู้ชายนะฮะเอ้ยเป็นผู้หญิงนะฮะแกมีอาชีพขับรถสองแถวเป็นเจ้าของรถสองแถวซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีตังค์เลยในย่านนั้น งานดอนเจดีย์ปีนั้นคืนสุดท้ายแล้ว มีคนเสียชีวิตแค่สองคนไม่มีคนที่สามแม่ก็บอกกับอาต่อว่าปีนี้งานดอนไม่เฮียนนะมีคนตายแค่สองคนอาต่อก็ไปยักหน้าแล้วบอกใช่ใช่ก็ถือว่าสบายใจแล้วใครจะเชื่อครับว่า งานดอนคืนสุดท้ายก่อนจะปิดฉาก มีคนเสียชีวิตรายที่สามฮะคืออาต่ออาต่อคอหักตายฮะแกเป็นกระเป๋ารถสองแถวด้วยเก็บตังค์แล้วหล่นลงมาคอหักตาย ทุกวันนี้นะครับงานดอนเจดีย์เนี่ย ถือว่ามีการล้างอาถรรพ์อย่างยิ่งใหญ่เลยถือว่าเป็นการ ทำแบบ จริงๆจังๆนะฮะ อาถรรพ์นั้นก็หมดไป สถานที่อะไรก็ตามนะฮะ ที่บอกว่ามีความเฮี้ยนมีความน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้ไสยศาสตร์ซึ่งทำโดยคนที่มีวิชาอาคมจริงๆมันก็สามารถที่จะ สะกดวิญญาณเหล่านั้น ไม่ให้ขึ้นมารบกวนหรือว่าหลอกหลอนชาวบ้านได้ เช่นเดียวกับที่บริเวณสี่แยกแขวงจังหวัดสุพรรณบุรี สี่แยกแขวงจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยผมผมไม่มีรูปให้ดูนะครับ เป็นสี่แยกที่มีความเฮี้ยนมากๆเลย เพราะเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นคือ เด็กผู้หญิงขี่จักรยานไปโรงเรียนเด็กโรงเรียนสงวนหญิงนะครับ แล้วมีรถ สิบล้อเนี่ยวิ่งไปด้วยความเร็วฮะผ่าไฟแดงด้วย ชนน้องเขาคอขาดเลย หลังจากนั้น สามวันมีความเชื่อว่าวิญญาณเนี่ยต้องกลับบ้าน แต่ พ่อแม่ของน้องคนนั้นไม่มีพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณครับ เมื่อถึงคืน วันที่สามเนี่ย ภาพที่ปรากฏคือ น้องเนี่ย เดินถือหัวตัวเองครับดึกแล้วนะ บริเวณสี่แยกนั้น แล้วก็ร้องว่าหนูอยากกลับบ้านหนูอยากกลับบ้าน เป็นเรื่องที่คนบริเวณสี่แยกแขวงยืนยันเลยว่า ได้ยินแล้วก็เห็นจริงๆ อันนี้แสดงให้เห็นว่าถ้าหากว่ามีการตายเกิดขึ้นนะครับ พิธีที่ถือว่ามีความสำคัญที่สุดคือพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ จะต้องทำนะครับไม่ใช่ไม่ทำ จะเป็นต้องเป็นพระหรือเปล่า เป็นเคล็ดลับนะครับในการทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ น้องเกิดวันไหนให้คนวันนั้นมาทำพิธี เช่นน้องเกิดวันจันทร์คนทำพิธีเป็นใครก็ได้นะครับ มาทำพิธีณเวลาที่น้องเสียชีวิตเสียชีวิตสิบโมงเช้า คนที่มาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณน้องน้องกลับไป เกิดวันเดียวกัน เวลาเดียวกันคือสิบโมงเช้า เอากระทง ที่มีเรียกว่าขันห้านะฮะ จะมารับไปนะครับ ทำไม สามสองหนึ่ง ก็คงจะมาเข้าเรื่องการทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ พิธีอัญเชิญดวงวิญญาณเนี่ย เป็นความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ โดยมีความเชื่อกันว่าถ้าหากคนเสียชีวิต ตรงบริเวณไหนก็ตามนะครับ ตรงบริเวณนั้น จะต้องทำพิธีภายในสามวัน เพราะอะไรครับไม่ใช่สามวันเจ็ดวันนะครับต้องทำภายในสามวันเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ทำพิธีภายในสามวัน พญามัจจุราชจะมาเอาดวงวิญญาณไปครับ และเมื่อพญามัจจุราชมาเอาดวงวิญญาณไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ กลับมาสั่งเสียคนที่รัก มาสั่งเสียพ่อแม่ไม่มีทางครับ เอาไปแล้วเอาไปเลย อันนี้ฝากไว้นะครับถ้าหากว่ามีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงเสียชีวิตหรือแม้แต่คนรู้จักบอกเขาไปว่าให้รีบทำภายในสามวันอย่าให้เกินเพราะถ้าเกินหลังจากนั้นนะครับดวงวิญญาณนี้จะไม่มีสิทธิ์มาล่ำลาญาติพี่น้องหรือคนที่รักเลยเพราะพญามัจจุราชจะเอาเข้าไปเลยนะครับเอาไปสู่นรกภูมิยมโลกเลยนะครับเพื่อไปตัดสินคดีความนะครับ อันนี้เราจะมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหล มันก็คงไม่ใช่ เพราะ มีหลายๆคนนะครับดวงวิญญาณที่เขาทำดีนะครับทำดีและยังไม่ถึงคราวตายกลับมาเล่าให้กับคนที่อยู่ข้างหลังฟังว่า มีการเอาดวงวิญญาณผิดคนไป เราอย่าหัวเราะนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริง ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วหลายราย มากมายหลายรายคือเอาดวงวิญญาณ ผิดไปชื่อถูกนามสกุล เพี้ยนไปนิดเดียวฮะ คนคนนั้นไปเลยปรากฏว่าตรวจสอบนะครับ สุวรรณตรวจสอบ ไม่ใช่นะครับสุวรรณนี่คือ ฝ่ายดีนะครับคนที่ทำความดีนะฮะแล้วก็สุวรรณนี่ ความชั่วนะครับสิ่งไม่ดีนะครับซ้ายขวา องค์ปู่พญายมที่เรากราบไหว้บูชา ผมอยากจะแนะนำเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่า ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับเดินทางไปไหนที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับ กราบไหว้ บูชา องค์พ่อพญายมองค์ปู่พญายมของเราเนี่ยครับองค์เดียวกันที่ผมพูดเนี่ย แล้วขอให้ท่านคุ้มครองเดินทางอย่างปลอดภัย ฝากตัวเลยครับเป็นลูกเป็นหลานท่านท่านเชื่อไหมครับว่าคนที่ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานพญายม โอกาสที่จะเสียชีวิตนี้แทบจะไม่มีเลย สถานที่ซึ่งถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ บริเวณวัดไผ่โรงวัวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ บริเวณวัดไผ่โรงวัวเนี่ยนอกจากจะมีนรกภูมิคือเปรตแล้วเนี่ยนะครับคือเอ่อหลวงพ่อขอมท่านสร้างไว้เพื่อเตือนสติคนเราว่าอย่าทำชั่วเพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นนรกภูมิที่ใหญ่ที่สุดในสยามประเทศและมีวิมานพญายมให้เห็นนะครับ คนเราอะไรก็ตามนะครับอย่าตั้งมั่นบนความประมาทอย่าคิดว่าไม่มีอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเรื่องไร้สาระ วันหนึ่งวันใดที่คุณดับ ดับชีพสิ้นชีวิตลงไป แล้วคุณไปเจอ พญายม คุณจะรู้ว่าไม่น่าคิดผิด กราบไหว้นะครับมันไม่เสียหายนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ฝากไว้ในคลิปสบายๆวันนี้ เอาละครับ เรามาพูดกันเรื่องถึงวัตถุมงคลสายเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม คลิปนี้จัดให้ตามคำขอของแฟนคลับที่ต้องการจะ เน้นด้านนี้โดยเฉพาะ เป็นน้ำมันพรายแม่เจียม น้ำพันเอ่อน้ำมันพรายแม่เจียมเนี่ย ผมบอกเลยว่า ไม่เป็นรองน้ำมันพราย หลายคนถามน้ำมันพรายมีจริงเหรอ มีจริงครับ เพราะสมัยผมเป็นเด็ก ข้างบ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับวัดพระธาตุ สัปเหร่อวัดพระธาตุ เคยทำ น้ำมันพรายครับ มีเป็นความน่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าเราผมเป็นคนไม่กลัวผีนะฮะ ตอนที่ทางวัดเนี่ยมีการจัดศพอะไรเนี่ยนะครับ ผมถือว่าผมเป็นจิตอาสานะเป็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่กลัวนะฮะสภาพศพจะเป็นยังไงนี่ผมทำได้หมด ด้วยเหตุเนี่ยครับ ผมจึงอยู่รอดปลอดภัยเพราะว่าวิญญาณของท่านท่านเหล่านั้นมาคุ้มครองผม ฝากไว้นิดนึง ขอฝากอีกทีหนึ่งหลายท่านบอกฝากแล้วเกิน อันนี้เป็นเรื่องของ สุขภาพร่างกายของพวกเรา ผมเป็นความดันนะฮะ หลายคนก็รู้ ตั้งแต่ปี ปีใหม่มาเนี่ย ความดันอยู่ที่ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ ผมเครียดมากถามว่ากินยาหรือเปล่าผมกินยานะ จนกระทั่ง เดือนที่แล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะโอเวอร์โหลดแล้ว ผมไปกิน น้ำมันกระเทียม แล้วก็กระเทียมสกัด สองอย่างเลยนะครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าผมกินได้ได้ไม่ถึงเดือนน่ะ วันนี้ลดลงเหมือนร้อยร้อยร้อยยี่สิบกว่า ไม่เกินร้อยสามสิบ บางวันร้อยสามสิบนิดๆฝากไว้เลยนะครับ มีผู้สูงอายุนะครับ เป็นโรค ความดัน น้ำมันกระเทียม เป็นคำตอบสุดท้ายครับน้ำมันกระเทียมแล้วก็ น้ำมันกระเทียมสกัดนะครับอันนี้ถือว่าดี ราคาไม่แพงครับ สองสามร้อยบาทกินได้เป็นเดือน ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ผมเชื่อว่าผมเนี่ยทำบุญกุศลไว้มากพอสมควร ผมขอ แบ่งบุญให้พวกท่านนะครับ มีชีวิต อย่างมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ภัยอันตรายต่างๆ ขอบพระคุณครับที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ
อันนี้เป็นน้ำมันพายที่หลายๆคนถามว่า อยากได้เป็นน้ำมันเลยเอาไปดีดเขาไม่ต้องดีด
อืม
แค่พกบูชาเนี่ยอาราธนาขอเป็นขวดอย่างเงี้ยแล้วก็กำ
อุ้ยเราขวดใหญ่นะอาจารย์
ก็แล้วแต่ก็จริงๆก็ใครจะไปดีดจะไปแต้มอะไรใครกินก็แล้วแต่
อันนี้ขวดใหญ่
ข้างในนี่มีตะกรุดด้วยนะ
เอาไปตะกรุดด้วย
อ่ามีตะกรุดหัวใจหัวใจธาตุน้ำ ก็คือธาตุน้ำแล้วก็เป็นเทพที่คุมผู้หญิงก็คือโคชลักษมีตะกรุดหัวใจโคชลักษมี
อืม
เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และเป็นตะกรุดเขียนมือด้วยนะ
เอาเขียนมือทุกดอกด้วย
ทุกดอก เราเขียนทุกดอกกำกับน้ำมันเอาไว้ ไม่ให้น้ำมันส่งผลร้ายแล้วก็ให้น้ำมันส่งผลในด้านดี
อันนี้เป็นตะกรุดแล้วค่ะตะกรุด
ตะกรุดหัวใจคชลักษมี คนที่ไม่มีเหรียญลักษมีพระลักษมีบูชานี่ก็ได้ ใครที่ได้ไปอาจจะไปใส่ขันครูบูชาไว้ก็ได้ หรือจะไปตั้งบูชาไว้ก็ได้
อืม
เหมือนพระองค์หนึ่งอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นพระองค์หนึ่งตั้งบูชาไว้ก็ได้
ค่ะ
อ่า ที่บนฝานี่ยิงเลเซอร์ เป็นยันห้าเทพสวรรค์ของเหมาซาน
ห้าเทพ ค่ะ
อ่า ยันอันนี้เป็นยันประจำตัวเราแหละ ก็เลยคุมมาไว้ให้รู้ว่ายันเรา พร้อมกับรันเลขด้วย มีรันเลขเอาไว้ คุณวิเศษแห่งน้ำมันพายเนี่ย เออมันไม่ใช่เท่าแต่เรื่องเสน่ห์อย่างเดียว เป็นเมตตามหานิยม ใช้ทางเรื่องค้าขายก็ได้ อุดมลาภก็ได้ โภคทรัพย์ก็ได้ บังคับจิตใจก็ได้ ปราบศัตรูก็ได้
อืม
มันแทบจะได้ทุกเรื่อง อย่างถ้าเราต้องการเอ่อคู่ครองคนไหนอะไรเงี้ย เราบอกเขาก็ได้ เรียกเขาว่าแม่เจียม
แม่เจีย
อ่า แม่เจียมนะ ให้เอ เอ
ให้เอ่
อ เอาไปใช้กับแม่หญิงนี่
แม่หญิง
แม่หญิงเจ้านางน้อยแห่งเชียงตุงอะไรเงี้ย ให้มารักใคร่ชอบคอหน่อย มันก็จะใช้ได้ผล ส่วนคนที่ทำค้าขาย ก็บนบานศาลกล่าวบอกเลย แม่เจียมขอให้ขายข้าวได้วันละสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ยก็บอกไป บอกไปในความเป็นจริงนะ ไม่ไปขายข้าวได้วันสองล้าน ขายไม่ได้หรอก ปกติสมมติว่าเราเคยขายข้าวอยู่วันละหมื่นกว่าบาท ของเราก็น่าจะขายได้อยู่สามหมื่นนะบอกแม่เจียมขอให้ขายได้สักสองสามหมื่นนะ อ่า เกือบเกือบสามหมื่นหรือสามหมื่นเลย วันนี้จะถวายนู่นนี่นั่นได้ อ่า วิชาน้ำมันพายเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นวิชาอาถรรพ์ที่หายสาบสูญไปแล้ว ในวงการพระเครื่องกับในวงวงไสยศาสตร์เนี่ย หลายคนมักพูดว่าทำน้ำมันพาย
ใช่
อ่า หลายคนบอกว่าน้ำมันพายนู่นนี่นั่นสารพัด
อืม
แต่ไม่มีใครยืนยันการันตีและชี้ชัดได้ว่าจริงหรือเท็จ
ใช่ถูก
อ่า แต่ถ้าใครตามรายการประจักษ์สยามเนี่ยเราบอกเลยว่าเนี่ยของจริง เป็นของจริงที่ชัวร์ ชัวร์มาก ไอเอเป็นคนยืนกอดขวดโหลนี่ยืนไปสั่นไป
<laughs>
อ่า ตอนนั้นนะที่วัดพุตู ใช่ไหม เทกันจะจะใช่ไหมเอ อ่าเทกันจะจะ
มาหาขนลุกซะ
มหานี่ขนตั้งเป็นหนามตลอดเวลาเท มหาเทใส่นี่เดี๋ยวบอกใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆ หัวโหพี่แขกกดที่หาเลย ก็บอกไม่ได้นะ สมาชิกผมใช้ต้องเจ๋ง แล้วเราก็เอามาเสกกำกับ อ่าเอามาเสกกำกับ
อีกรอบหนึ่ง
ก็คือเอาน้ำมันทั้งหมดมาใส่ว่าน ใส่ผงผูกคน
อืม
ผงผูกคนนี่เป็นของโนราราชทุ่งบัว
อาจารย์อธิบายคำว่าผงผูกคนอีกรอบอะค่ะอาจารย์
ผงผูกคนเนี่ย ก็คือเขาเอาผงพุทธคุณ
อืม
เอาผงช็อกเนี่ยมาปั้น มาปั้นก็คือรวบรวมผงมาแล้วก็มาปั้น
ปั้นเป็นแท่ง
ปั้นเป็นช็อกเป็นแท่งแล้วก็เขียนยันลบ อ่าเป็นยันว่าด้วยเรื่องมนต์ผูกเนี่ยแล้วก็ลบ
อืม
แล้วก็เอาผงเนี่ยเวลาใช้ก็จะเอาผงเนี่ยมาคลุกกับใบมะยมกับใบมะขาม ใบไม้เล็กๆว่าคาถาคลุกแล้วก็ไปโรย
ค่ะ
ไปโรยที่หน้าโรงมโนรา
อืม
โรงหนังตะลุง
ค่ะ
เวลาคนมายืนเหยียบปุ๊บเหยียบใบไม้เนี่ย
ก็จะหลง
มโนราไม่เลิกคนไม่กลับอ่ะ
อื
อ่านี่คือเคล็ดของผงผูกคน
ม
อาจารย์ผมข้องใจนิดนึงครับ
อ๋อ
ที่อาจารย์พูดถึงมโนราเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับมโนราวิชาของมโนราเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์ล้วนๆเลยเพราะอะไรอาจารย์มโนรานี่เด่นในเรื่องเสน่ห์วิชามโนรา
เรื่องนี้สุดยอด เรื่องเมตตามหานิยมนี่สุดยอดนะ
เพราะ
ในคือถ้าเป็นคนใต้โบราณนะคนที่เป็นนายหนังตาลุงนายหนัง
อืม
อ่าเป็นนายเป็นมโนราเนี่ยมักจะได้เมียสวยหมดอ่ะ
ครับ เออเพราะอาจารย์พูดจากแป้งแป้งโนรานี่ก็ผัดหน้าที่อาจารย์บอกสาวแก่ยังได้ผัวหนุ่มเลยคืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวโนราเนี่ยเรื่องเสน่ห์ทั้งนั้นเลยอาจารย์
ใช่ เมตตามหานิยมนี่สุดยอด โดยเฉพาะผงผูกคนเนี่ยมโนนาน้อยคนนักที่จะทำได้
ค่ะ
อืม
วิชาผงผูกคนและนี่คือเราใส่ ผงผูกคนของโนราราชทุ่งบัว
ครับ
อ่าซึ่งเป็นเป็นทวดเราเองที่เขาทำตั้งตั้งเอาไว้นานแล้ว เราก็ได้เอามากวนผสมลงไป ให้มันมีอยู่ในน้ำมันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำมันเนี่ย ใครที่ มีร้านค้าห้างร้านอะไรอย่างเงี้ยควรจะ เอาไปจุนเจิมร้านเอาไปแต้มแต้มร้านแต้มประตูแต้มอะไรให้คนเดินเหยียบอะไรเงี้ย
เจ เจิมร้าน อืม
ค่ะ
คนมาแล้วจะมาอีกตลอดเวลา
อาจารย์อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเอามามาอะแดปบางคนมีแมงปอของอาจารย์เอาไปฉีดแมงปอได้เลยไหม
ไม่ไม่ต้องฉีดแมงปอท่องไว้ก็สุดยอดแล้ว
อ่าบางคนเอาน้ำมันชอบเขาชอบเอาน้ำมันพายตานีไปฉีด
ก็ได้อยู่นะกูก็ฉีดนี่ไง
น้ำมันพาตานีน้ำมันมียอกกาเซ่
อ่าใช่ใช่
ก็ได้ก็ได้อืมก็ได้ก็มันเหมือนกับเป็นทวีคูณใช่ไหม
อืม
ใช่ถูกต้อง
อืม
ในความเชื่อก็แล้วแต่
อืม
อืมก็แล้วแต่แต่นี่ไม่มีไม่มี
ไม่มีหัวฉีด
ฉีดนะ
ก็คือเอาไปเอาไปเจิมแปะแต่แต้มแต้มอืม
อ่าไป แต้มอืม อันนี้เป็นขวดที่สวยดี ข้างในนี่เป็นตะกรุด
ถ้าขวดน่าจะใหญ่กว่านางตานีอีกนะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่ ข้างในเป็นตะกรุดหัวใจโคชลักษมี
อืม
โคชลักษมีนี่เป็นเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์
คือตอนเนี้ยเหรียญโคสมีไม่มี
ไม่มี
เบี้ยโคสมีไม่มีหมด
ไม่มี
อะไรที่เป็นโคสมีไม่มีหมด
ใช่ใครที่อยากจะได้โคชลักษมี ก็นี่ตะกรุดข้างในนี่มีตะกรุดแต่ไม่ต้องไปเอาตะกรุดมานะ บูชาทั้งขวดอ่าไม่ต้องไปเอาออกมา
อืม
ค่ะ
ครับ
บูชาทั้งขวดได้ อ่าเป็น เกี่ยวกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ทำให้ไม่อดไม่อดอยากอ่าไม่ไม่ต่ำกว่าคนทั่วไป
อืม
ครับ
โคชลักษมีนี่เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่สุดยอดมาก
ค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้ในขวดเล็กก็จะมีตะกรุดแล้วก็ผงอยู่ข้างล่าง
เอามีผงด้วย
ผงผูกคนอยู่ข้างล่าง
ของผู้คน อืม
อ่าอันนี้ ขวดเท่าไหร่ดี
มีหลายไซส์อาจารย์มีหลายขนาด
เออมันมีหลายไซส์อะอาจารย์
มันนี่อันนี้ขวดเล็กเอาขวดเล็กก่อนขวดอื่นค่อยว่ากันเอาขวดเล็กก่อนทีละทีละอย่าง
อืม อืม
เพราะของข้างในไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเค
ขวดเล็ก ขวดน้ำมันพรายตานีขวดเท่าไหร่
พันห้า
อันนี้ อันนี้พันห้าไม่ได้เอาสองพัน
อืม
ก็เท่ากับสีผึ้ง
อ่าสองพัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้เท่ากับสองพันอ่านะ ขวดละสองพันส่วนอันนี้นี่มันจะใหญ่กว่าเยอะ
เขาเรียกขนาดกลางอ่ะ
โหเยอะมากอ่ะ
อ่าขนาดกลาง
อ่าขนาดกลางอ่ะ
ข้างในจะมีผงผูกคน
ครับ
แล้วก็มีตะกรุดโคชรัศมี
ตะกรุด ครับ
แล้วก็มีหัวใจ นาง นางพายตะกรุดนางพาย
โอ้โหตะกรุดดันพาย
อ่าตะกรุดนางพายเป็นตะกรุดเรียกจิตพูด
อืม
ของนางพาย
เรื่องจิตพูดอืม
ข้างในจะเป็นรูปคน อ่ามีทั้งหมดสองดอก
อืม
แล้วก็มีว่าน มีว่าน เอ่อเถาวัลย์หลง
อ๋อใส่เถาวัลย์หลงด้วย
ใส่ใส่เป็นเส้นเลยใส่ใส่เป็นว่านเลย
อาจารย์สมาชิกใหม่ไม่เข้าใจว่าเถาวัลย์หลงเป็นไงเพราะว่าอาจารย์พูดเถาวัลย์หลงเนี่ยตอนที่เราไปบุกโรงปั๊มพระอาจารย์อาจารย์ให้ดูเถาวัลย์หลง
ว่านเถาวัลย์หลง นั่นแหละนั่นเลย
เถาวัลย์หลงเป็นยังไงอาจารย์
เถาวัลย์หลงเนี่ยเป็นต้นว่านที่มีคุณวิเศษในตัวตรงที่แม้กระทั่งหมาเนี่ยเดินข้ามก็ยังหลง
อืม อืม
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
อืม
อ่ามีคุณวิเศษทั้งเรื่องความหลงลุ่มหลงลุ่มลุ่มหลง
ลุ่มหลง
มัวเมา
มัวเมา
อืม
แบบรุนแรง
ครับ
การที่เราเอามาใส่ลงไปในเนี่ย เพื่อว่าเวลาเราบูชา คนเวลามาซื้อของที่ร้านหรือเวลาเราไปทำอะไรกับใครเนี่ย
อืม
คนมันก็จะลุ่มหลงแบบมัวเมาแบบรุนแรงเลย
ก็คือจะกลับมาอีก
มันจะมาตลอดเวลา
อาจารย์ผมถามนิดนึงอย่างคนเล็กเนี่ยคนเอาไปฝังเหมือนโจรหลงได้ไหมให้คนเหยียบเข้าร้าน
ได้ก็นี่ไงที่ทำมาก็คือตั้งใจให้ฝังด้วย
อืม
อืม
ก็คือเอาไปฝังแทนน้ำมันจนหลงได้เลย
อืมอืม
ให้คนเดินข้ามหรือจะไปตั้งบูชาก็ได้
ครับ ครับ
ให้ให้แบบให้คนมาไม่ขาด
อืม
ส่วนไซส์นี้ก็คือเหมาะกับคนที่มีร้านใหญ่หน่อย
อืม
หรือใครที่ต้องการความรุนแรงหน่อย
อืม
อ่ารุนแรงไม่หน่อยรุนแรงเยอะอ่าก็คือต้องการความรุนแรงแบบให้คนมาแบบโหดๆเลย
ครับ
ก็จะมีอันนี้แต่อันนี้ทำน้อย
ไซส์ใหญ่
เอานี้ก่อนดีกว่าอันเมื่อกี้บอกว่าขวดละสอง
ขนาด
สองพัน
พัน
อืม
ให้
อ่า
จำนวน
จำนวน
อันนี้มีร้อยห้าสิบขวด
อาจารย์มีร้อยห้าสิบขวดอืม
อ่าให้ร้อยห้าสิบขวดก่อน
ครับ
นะส่วนอันนี้นี่ไซส์กลาง
ครับ
ไซส์กลางนี่มีสิบขวด สิบขวด
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ให้สิบขวดก่อน
ราคา
ขวดละ ขวดละหมื่น หนึ่งหมื่นแต่มากกว่าอันนี้หลายเท่าเลยนะ
ใช้กลางเลยนะ
อันนี้อันนี้ประมาณแปดขวดได้อันนี้ขวดหนึ่ง
เพราะนี่มีเถาวัลย์หลงด้วย
มีตะกรุดจิตพูดด้วย
ตะกรุดจิตพูดเถาวัลย์หลง
อ่าแล้วก็ตะกรุด
เขาว่าหลง
ตะกรุดคอรัศมีแล้วก็มีผงผูกคน
โคชรัศมีด้วย อ่ามีผลผู้คนอยู่นี้เลย
อืม
อันนี้ก็หนึ่งหมื่น ส่วนอันนี้นี่ซุปเปอร์จัมโบ้ อ่าซุปเปอร์จัมโบ้ก็จะมีข้างในนี้จะมีตะกรุด คชรัศมีตะกรุดเจตพูด
ค่ะ เจตพูด
ตะกรุดสาริกาเจ็ดลาตี
สาริกา
อ่าแล้วก็ผงผูกคนแล้วก็ผง
เถาวัลย์หลง
ของพ่อท่านเขียว
มีเถาวัลย์หลงด้วยเปล่า
มีเถาวัลย์หลงมีว่านสาวหลงมีว่านดอกทอง
โอ้โห อันนี้คือใส่เต็มเลย
อันนี้คือเต็มสูตรเลย
อืม
อ่าอันนี้คือเต็มสูตรของของของที่สุดของน้ำมันแม่เจียมเลย
มันแม่เจียม
อืม
อ่าที่สุดของน้ำมันแม่เจียมคนเป็นครูบาอาจารย์จะเอาอันนี้ไปเจิมหน้าลูกศิษย์ก็ได้นะ
อืม
อ่าก็คือเนี่ยใช้ได้เลย
ค่ะ
อันนี้ขวดละสามหมื่น
สามหมื่น
เออขวดละสามหมื่นเอาก็เอาไม่เอาก็ช่าง
มีกี่ขวด
มีสิบขวด
จำนวนนะอย่างละสิบขวด
อย่างละสิบขวดไซส์สองไซส์นี่มีสิอย่างละสิบขวด
อืม
อ่าน้ำมันพรายแม่เจียมไม่มีโทษ ไม่มีโทษไม่มีของเข้าตัว
อืม
ไม่มีผี
อืม
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นวิญญาณร้ายมันจะเป็นของต่ำหรือเปล่า
เพราะว่าเพราะตอนที่อาจารย์บอกตอนที่ออกประหลัดขีคือ ตอนที่เขาแม่เจียมเนี่ยต้องไปให้พระเทศฟังธรรมให้ยกระดับขึ้นมาก่อน
ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่ของต่ำ
ครับ
ค่ะ
อันนี้นี่ใส่น้ำมัน จนหลง
ครับ
น้ำมันเทรันจวน
ครับ
น้ำมันสาลิกา
ครับ
น้ำมันกาสลักน้ำมันกาจับหลัก น้ำมัน พาย
ไพตานี
ตานีแล้วก็เนี่ยน้ำมันแม่เจียม
คืออาจารย์ใส่ทุกอย่างลงไปในนี้ทั้งฉากที่อาจารย์มีน้ำมันทั้งหมดใส่หมด
ซุปเปอร์น้ำมันทุกชนิดได้ถูกยำรวมกันอยู่ในขวดนี้เรียบร้อยแล้ว
คืออาจารย์ใส่น้ำมันของอาจารย์ทั้งหมดลงไปในแบบนี้
ทั้งหมดเลยทุกชนิดยำรวมกันอยู่ในขวดนี้เรียบร้อยแล้ว
งี้พูดง่ายๆคือต่อไปถ้ามันดีกว่านี้คือไม่มีแล้วเพราะอาจารย์ใส่ทุกอย่างลงมาหมดละ
เขาได้รวมที่สุดของมันมาแล้วทั้งหมดเลย
ณตอนนี้
อืม
ณตอนนี้เลย